กราบสวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับค่ายสล็อตโจ๊กเกอร์เกมมิ่งนะฮะผมนะ วันนี้จะมาเล่น สล็อตโรม่านะฮะนะ ทุน 200 นะครับสู่ 2,000 นะครับผมนะเดี๋ยวผมขออนุญาตพิมพ์โรม่าแป๊บหนึ่งนะครับผมนะ เข้าเกมแป๊บหนึ่งแจ็คพอตก็อยู่ที่ 2,000 อยู่นะไอ้200,000 นะฮะผมนะ <laughs> ดูผิดนะครับผมนะ
รอโหลดสักครู่นะครับผมนะ ตอนนี้ก็จะไม่มีสูตรอะไรนะครับเป็นสูตรของผมเองนะครับผมนะขออนุญาตปิดเสียงเกมแป๊บหนึ่งนะครับเริ่มต้นที่ 12 เลยนะครับผมไป ครับผม องุ่นนะครับมาครับ ไปครับ ไปครับผม ขออนุญาตขยับเบ็ดไปที่15นะครับ โอเคครับ พอได้เบ็ดคืนนะฮะไหลงมาโอเคครับ โอ้โหดาบ4ช่องนะครับโอเค องุ่นอีก4ช่องนะฮะ เข้า free spin นะฮะงงแบบงงๆนะฮะ เข้า free spin แล้วนะครับผม ไปครับผม โล่3ช่องโอเคครับไป ปั๊บปั๊บปั๊บ โล่4ช่องครับ ไปครับอีก2 spin ครับ องุ่นครับผม ไปครับ นี่ ไหน3ช่องโล่ลงมาอีกคู่กับดาบ โอเคครับ perfect ครับผม องุ่นนะองุ่น โอเคครับมา115นะฮะ โอเคครับขออนุญาต bet ที่15ไปต่อนะฮะ เข้าโบนัสทันทีนะครับผมนะ ตอนนี้ก็ช่วงเวลาที่ บ่าย 3:30นะครับ ไปครับ ออกขวาเลยครับผมโอ้เสียดายนะฮะ นะครับขวาย้ำครับได้ดาบครับผมขอสัก หลบได้ ขวาย้ำครับโอ้ยโล่ ดอกนี้ต้องกลางแล้วแหละ ดอกนี้ต้อง กลางโอ้ <laughs> เข้าโบนัสตั้งทีนะฮะ โอเคครับผมไม่เป็นไรอะ135 บาทบวกไปครับผม เบ็ด15ต่อนะฮะเรื่อยๆฮะยาวๆก่อนครับช่วงนี้ ไปครับเรื่อยๆครับผม โอเคครับโล3ช่องฮะ องุ่นตกมาช่องแรกให้หน่อย ไปต่อครับเริ่มแล้วฮะเริ่มก่อยแล้วฮะ เริ่มก่อยๆนิดนึงแล้ว โอเคครับ องุ่น3ช่อง โล3ช่องครับ หายต่อครับ หวานดาบกลางโอ้ลงผิดช่องแล้วมึงอ่ะ ขออนุญาตขยับไปที่30เลยนะฮะ มงกุฎ3ช่องนะฮะ พอได้เบ็ดคืนนะครับผม องุ่น3ช่อง ต่อครับ ต่อไปครับ ต่ออีกครับ เริ่มเจ็บแล้วฮะกลับมาทุนแล้วครับผมไปต่อครับ ขออนุญาตกลับมาที่13นะฮะ เริ่มเจ็บแล้วฮะ โอเคครับองุ่น4ช่องฮะ ไปต่อครับ โอเคครับองุ่น3ช่องฮะ โล่มาขวาให้หน่อย ไปครับ เสียดายองุ่นเกือบ5ช่อง ไปครับกลับไป15นะฮะ โล่4ช่องนะครับผม โอ้เสียดายไม่ลงให้เลยอะ โอเคครับ ให้5ช่องนะฮะ ขวานลงมาสิ สวยครับผม โล่ช่อง3โล่ไปช่อง3โอ้เสียดาย โอเคครับไปครับ โอ้เต็มเครื่องนะครับผม เต็มเครื่องนะฮะ <laughs> นะครับองุ่นต่อครับผม เต็มเครื่องนะครับ โอเคครับไปครับ15ยาวๆก่อนขอ15ยาวๆก่อนช่วงนี้ โอเคครับผม ไงก็ฝากกดติดตามช่องด้วยครับกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจคนทำช่องหน่อยนะครับผมนะ โอเคครับโอ้โห เรียบร้อยนะครับโล่5ช่องนะครับผมนะ ยาวๆเลยช่วงนี้ยาวๆแหละ โอเคครับองุ่นครับต่อไปจะเป็นไหแน่เลยนี่ ไหไหม ไหนะครับ โอเคครับ ต่อไปครับ โอเคครับ โลฮะ โล3ช่องครับผม ต่อไปครับ โลแหละหาย ต่อไปครับ ไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆนะเพื่อนๆ ขออนุญาตขยับไปที่30เลยแล้วกัน โอ้ เสียดาย นี่เต็มเครื่องนะครับ เต็มช่องนะครับผม 2แถวเบาๆ เกือบเต็มนะฮะ แหม ได้รีหน้าใหม่ทั้งทีก็ไม่แตกให้หน่อยนะ ครับผม องุ่น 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 ดาบได้ไหม ดาบไม่น่าได้ ดาบได้ไหม ดาบไม่ได้นะฮะ ไปต่อครับ โอเค องุ่นเข้าฮะ ขออนุญาตกลับมาที่15นะครับ องุ่น4ช่องฮะ ช่วงนี้ก็โควิดระบาดนะฮะ ก็เป็นกำลังใจทางบ้านด้วยนะครับ อยู่แต่บ้านนะครับผมนะ รักษาเนื้อรักษาตัวกันด้วยนะครับผมนะ อยู่บ้านว่างๆไม่ทำอะไรก็มานั่งปั่นสล็อตได้นะครับ <laughs> ไม่ใช่แล้ว โอเคครับผม เดี๋ยวไงผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับผมนะ นะครับ อาจจะแปะลิงก์หรือคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับผม เพื่อนๆก็สามารถแอดไปเล่นได้นะครับผมนะ ไปครับผม ไปยาวๆครับ 15 ยาวๆ 15 ยาวๆ ต้องแตกบ้างดิเฮ้ย โอ้โห ไปครับ โอ้โห โล่4ช่อง โบนัสมาขวางทำไมวะ องุ่นต่อครับ โอเคครับผม ไปต่อครับ โอ้ย มงกุฎเกือบลง3ช่องนะฮะ ต่อไปครับ เรียบร้อยครับ เข้าโบนัสอีกทีนะครับผม เสียดายขยับเบ็ดมาที่15แล้วอะ วันนี้เราต้องฟันเสือให้ได้ละไป วันนี้ต้องฟันเสือให้ได้ละไป ซ้ายครับ โอ้ กลางครับกลาง ปั๊บ โอ้โห ซ้ายครับ ไม่ดาบอีก ขอหน่อย ขวา ดาบอีก โดด โอ้โห มันก็เซียนเกิน ชับโอ้โหนั่นไง มันก็หลบเซียนเกิน เอ้ย เอ้ย โดนละหนึ่งดอก หลบเซียนแล้วมึงอย่าสวนมานะ อย่าสวนมานะ ขออีกดอกขออีกดอกขออีกดอกขออีก โอ้โหหลบอีกแล้ว <laughs> ขออีกดอกหนึ่งขออีกดอกหนึ่งเฮ้ยคูณสอง ปั๊บโดนคูณสองมึงเอ้ย อย่าสวนมานะอย่าสวนมานะโอ้มันสวนมา โอเคครับแตกไป500นะฮะ540นะครับผม โอ้มันก็หลบเก่งเกินยอมรับเลย รอบแรกนะครับที่เข้าโบนัสก็คือแบบ ยังไงล่ะ ก็หลบโหดชิบหายเลยอะ มารอบสองก็พอได้ฟันอยู่นี่นะดีนะติด double นะโอเคครับ bet 15ไม่ต่อนะฮะ แตก2รอบแล้วนะครับผมที่เห็นผมดูนะครับแต่ตอนนี้แตก2รอบแล้วนะครับ โบนัสนะฮะ 4ช่องครับผมโล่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 โอ้ยหายอย่างนี้ก็ได้ครับโอเค โล่โล่โล่โอเคครับเต็มเครื่องครับผม เต็มเครื่อง free spin free spin มาให้หน่อยมาแล้วนะครับ free spin free spin มาแล้วไปครับยาวๆ free spin อีกนะครับเข้าอีกเป็นอันที่5แล้วนะครับ นะครับผมไป ยาวๆเราเข้า free spin แล้ว เสือช่วยชีวิตไว้นะฮะต่อกันยาวๆครับผม โอ้โล่5ช่องนะครับผม ไปครับ ไปยาวๆครับผม เหลืออีก2 spin นะฮะโล่เข้า3นะครับ เสียดายนะเสียดาย ถ้าเพิ่ม bet ตอนดีเสือโบนัสเป็น30แล้วก็นะ เห็นว่าทุนใกล้หมดเฉยๆนะครับนะ <laughs> โอเคครับได้อีก175 บาทนะครับผมนะ ไปครับ15ยาวๆกว่าละช่วงนี้ กลัวเจ็บเพิ่งแตกโบนัสไปฮะ ไปครับผม โอเคครับวายช่วยชีวิตฮะ โอ้โหลงผิดแบบแล้วเนี่ย โอเคครับองุ่นกับดาบขวานคู่นะครับ มาให้ลงมา เกือบเรียงนะฮะ องุ่นองุ่น สวยครับช่วงนี้ก็ลายแตกดีมากครับลายแตกค่อนข้างสวยนะฮะ ลายเกมแถวแตกสวยๆนะฮะช่วงนี้ โอเคครับ มาให้ลงมา ถ้าเพื่อนๆมีสูตรนะครับ ก็แปะคอมเมนต์ได้ใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวผมจะไปลองเล่นให้นะครับ แล้วมารีวิวให้นะครับ นะ โอเคครับ เข้า free spin ครับ ไปครับ โอเคครับ ไปช่วยชีวิตนะฮะ ไปต่อครับ ไปต่อครับ เหลือหนึ่ง spin นะฮะ โอเคครับ พอได้เงินได้ทองหน่อย พอได้ spin ฟรีกลับมานะฮะ ไปครับ ไปต่อฮะ นี่เต็มนะฮะ ไปลงมาลงมาลงมา โอเคครับ องุ่นต่อฮะ เดี๋ยวเราจะขยับ bet ไปที่30นะครับ สัก2รอบนะครับผม ไปรอบแรก รอบที่2นะฮะ โอเคครับ ไป4ช่อง ขออีกสัก2รอบนะครับ โบนัสนะฮะ เกือบแล้ว <laughs> โอเคครับ องุ่นวายช่วยชีวิตนะฮะ โอเคครับ กลับมาที่15ดีกว่า bet เท่าไหร่นะ bet 30ไม่น่ารุ่งกับเราอะฮะ <laughs> ไปครับผม ไปที่30ครับ จะสลับตั้งแต่15และ30ไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ โอเคครับ โล M มานะฮะ โล M มาแตกไป150นะครับผม ตอนนี้ก็จะขยับแค่15และ30นะครับ โอเคครับ องุ่น5แถวมาอีกครับ อีก120นะครับผม นี่เกือบโล่ลงมา ถ้าโล่ลงมาผมร้องอ่ะ บอกเลย โอเคครับ เป็น หน้าลายที่สวยมากเลยนะฮะ ผมช่วงเวลานี้นะ บ่าย 3:30นะฮะ ไปครับผม โอเคครับ องุ่น4ช่องฮะ เกือบนะ ติ่มนะครับผม ไปเรา ยาวๆเรา แตกดีมากช่วงนี้ ไปครับ ไปครับผม โอ้โห โอเคครับ โล5ช่อง พอได้เบ็ดคืนฮะ อัศวิน เฮ้ยเจ้าปั๊บ โอโล4ช่องอย่างนี้ก็ได้อยู่ องุ่นไปช่องแรก องุ่นช่องแรก โอเคครับ โอ้ย ไหลลงมา โอเค เข้า free spin แน่นอน โล องุ่นลงมา โอเคครับ บวกให้หน่อย แถมให้หน่อย แถมให้หน่อย ไม่เป็นไรฮะ ไปครับเข้า free spin อีกรอบนะครับ ไป ปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บปั๊บ fail ไหมโน spin รอบนี้ free spin รอบนี้น่าจะ fail นะครับ เรียบร้อยนะครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะฮะแต่บวกแค่120มานะโอเคไป ต่อเรา bet ที่30ต่อครับโบนัสโบนัสจ๋า ไปต่อครับโอ้โหเจ็บค่อนข้างเจ็บแล้ว องุ่นเฮ้มงกุฎกับองุ่นช่วยไว้หน่อยโอเค มาครับดาบต่อครับ บวก20โอเคครับพอได้ bet คืนนะฮะ ไปต่อครับ โล่มาอีกแล้วครับแตก210โอ้โหเป็นหน้าลายที่สวยมากเวลานี้เลยนะฮะโอเคครับหายต่อนะฮะไปช่วยเชื่อมต่อนะครับผมไปอีกไป องุ่นอีก เสือเสือลงมาเสือลงมาเสือลงมาเข้า free spin วู้วู้เข้า free spin งูมาแต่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 แทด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  บวก260อยู่นะครับผมนะ ไปครับ อ้าวโล่นะ โอเคครับพอได้อยู่พอได้อยู่ โล่โล่โล่ช่วยหน่อยโอ้ยลงผิดช่องแล้ว โอเคครับองุ่นเอ้ยหายสิ พอได้อยู่พอได้อยู่ ไปองุ่น ไปอีก เต็มหน้านะครับเกือบเต็มหน้าแล้วอีกนิดเดียว องุ่นอู้องุ่นช่อง3ให้หน่อยสักตัวก็ไม่ได้ไอ เอ้ย โอเคครับมาที่360แล้วนะครับผมนะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ 1,200 นะฮะเกือบ 1,300 แล้ว เดี๋ยวไงผมก็จะทำการถอนเลยนะครับผมนะถือว่าผมได้กำไรมา 1,100 แล้วนะครับ 1,100 นะครับผมนะ โอเคครับ เดี๋ยวเราขอบวกต่อเลยนะครับผมนะ บวกไปต่อเรื่อยๆนะครับเราขออนุญาต30ต่อนะฮะ โอ้โห โอเคครับเกือบถ้าลงมาช่องกลางไอช่องกลางนะ มียิ้มอ่ะ เกือบนะครับ ดาบช่องแรกดาบช่องแรกนั้นโอ้ถ้าดาบช่องแรกมานี่มึงเอ้ย โอเคครับหายช่วยอยู่นะฮะได้พอได้ free spin คืนนะฮะ โอ้อีกแล้วดาบช่องแรกนี่ร้องอ่ะบอกมีร้องอ่ะ มีร้องแน่นอนอ่ะ โอ้ตายแล้วไปครับ เนี่ยติดลายอีกแล้ว องุ่นโอ้องุ่นเกือบ5ช่อง โอเคครับหายช่วยฮะ เสียดายเสียดายต่อครับ ต่อไปฮะ โอเค รู้สึกช่วงนี้ไม่ค่อยแตกเลยนะครับหลังจากนี้ก็ไม่แตกแล้วขออนุญาตกลับมาที่15ก่อนนะฮะ ดึงไปสัก3เบ็ด อู้เต็มเครื่อง ไม่น่าลดเลยเต็มเครื่อง อู้หูเต็มเครื่องอีกแล้ว ไม่น่าลดเลยกู แตกอีกแล้ว120 บาท โคตรเสียดายเลยกลับไปที่30ดีกว่าเผื่อมันแตกอีก <laughs> โอ้เจ๊งนะเจ๊งเจ๊ง โอ้โหโคตรเจ๊งอ่ะบอกเลย เมื่อแตกตอน15แม่งเสือกไม่แตกตอน30นะ ขอ45สักรอบดูสิ สักรอบสองรอบอู้เสียดาย ขอหน่อย นี่แน่120ฟันอีกหน่อย ไปสักรอบดูสิ เพียง เจ็บเจ็บ เจ็บอีกแล้วไปไป โอ้เสียดาย มากลับที่30ดีกว่า ไปครับไปเรื่อยๆครับอยู่ที่30ก่อนครับตอนนี้ ขออยู่ที่30ก่อนนะฮะ โอเคครับหาย4ช่องฮะ ครับผมไป30ยาวๆครับตอนนี้ วิโบนัสโบนัสเกือบเกือบอย่ามาล่อนะเว้ย ฟันล่วงนะสิงโตบอกเลย ไปครับ แบตเตอรี่ต่ำ ไม่เป็นไรครับเพื่อคนดู ช่างมัน ไปกี่เปอร์เซ็นต์วะ20นะครับ โอเคครับไปครับ โอเคครับวายเชื่อมให้โอเค ไปต่อครับ นี่ฟันไป80นะครับ มงกุฎ4แตกมา200ฮะ กูมาแต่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 แทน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  ครับผมก็ขอหยุดที่ 1,200 นะเมื่อกี้ว่าจะถอนแต่ก็ไม่ถอนนะครับนะเกือบ ลงไปที่800นะครับนะตอนนี้ก็ขอทำการถอนเลยแล้วกันนะครับผมนะ โอเคยังไงถ้า ชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำช่องด้วยนะครับผมนะส่วนพันนี้ผมก็จะไปกินเหล้านะครับร้านเหล้ากำลังจะเปิด1 กันยาไม่ใช่เหรอใช่ไหมเดือน9ใช่ไหม เปล่านะโอเคครับผมไง เจอกันคลิปหน้าครับและกราบสวัสดีครับผม ไปครับไปเรื่อยๆครับผม ไปครับ มาขออนุญาต bet เพิ่ม bet ไปที่45นะครับ ไปต่อครับ นี่องุ่น3โอเคไม่เป็นไรครับไปเรื่อยๆฮะ ตอนนี้ทุนหนาอยู่ทุนหนา โอเคโล่4ช่องนะฮะ ไปครับ ไปครับ เอาตัดให้ดี โล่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  โอ้ย โอเคครับไปครับ ไปที่45ฮะ เข้าสักที โอเคครับมา90นะฮะ ไปต่อครับ โอเคครับ ไปไหช่องแรกโอ้ช่องแรกไม่ได้หรอวะ ไปครับ ไปครับ มาโล4ช่องนะฮะ โอเคครับพอได้เบ็ดคืนฮะ มาโล่ลงมาโล่ลงมานี่โล่ลงมานี่ โล่ลงมานี่ มาอีก90ครับ ยาวๆไป ไปครับ โอเคครับหายช่วยชีวิตฮะไป โล่อีก เปี้ยงได้เบ็ดคืนแล้ว ได้เบ็ดคืนแล้วนะฮะไปเรา โอ้โหโล่5ช่องนะครับแตกมา200นะฮะ โล่5ช่องเลย โล่5ช่องเลย ไปครับ ไปครับผม ไปอีก45ยาวๆเรา โล่ลงมา โอเคครับโล่4ช่องฮะ โล่อีกไหม อุ้ย ไปครับ แตกดีนะแถวช่วงนี้แตกดีนะครับ ไปครับ โล่มา เกือบ ไปครับขอไปที่60เลยแล้วกัน โอเคครับองุ่นสีช่องดาบช่องแรกดาบช่องแรกลุ้นเลยดาบช่องแรกลุ้นเลย อู้ยัดขี้ ไปครับ60ไปครับไปเรื่อยๆฮะ ผมว่าต้องแตกอะ โอเคโล่ไอ้ไฮสี่ช่องฮะ องุ่น องุ่น ไปครับ ไปอีกฮะต้องแตกแน่ละต้องแตกแน่แหละ จะแตกให้ไหมวะ แตกให้ไหมวะ แตกเลยฮือ สวยแตกหน่อยคือ โอ้เสียดายไม่ได้เบ็ดไม่ได้เพิ่มเบ็ดอะ แตกมา400อยู่ที่1,200อีกแล้วไปครับ ไปเรื่อยๆฮะโอ้เสียดาย ไปครับ องุ่น โอเคโล่มา ขวานขวานขวานต้องขวานแล้วล่ะเอ้ยองุ่นก็ได้เว้ย ขวานหรือโล่ก็ได้ขวานหรือโล่ก็ได้ องุ่นอีกขวานหรือโล่ก็ได้ขวานหรือโล่ก็ได้ช่อง2ช่อง3พัดโอ้ยไอชิบหาย ไปครับมา free spin สู้ตายเฮา โล่โล่โล่เอ้ย มา600เบาๆ600เบาๆมา ไปครับไปต่อไม่หยุดครับไม่หยุดเราไม่หยุด โอ้ยโบนัสเกือบ โอเคครับแตกไป760นะครับตอนนี้มาอยู่ที่1,600นะฮะจะแตะถึง 2,000 ได้หรือเปล่าเอ่ย กลับมาที่45ก่อนนะฮะ เหมือนเมื่อกี้เห็นเหมือนโบนัสกำลังจะลงมาเลยนะ มาครับต่อครับต่อ ดันถึง 2,000 ดันถึง 2,000 โอ้ย45ฮะ โอเคครับเสือมาอีก3จะเข้า free spin แล้วจะเข้า free spin แล้วปั๊บบับโอ้ย คาที่หัวมึงเอ้ย ไปครับ ไปครับไปที่60เลยเรา โบนัสเอ้ยโบนัสเอาโบนัสหนีเอาโบนัสหนีโล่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  โอเคช่วยอยู่ โอเคได้วายช่วยอยู่ โอเคครับไอสี่ช่อง ปั๊บโอ้เกือบ ไปยาวๆแล้วครับ60ยาวๆต้องแตกต้องแตก ต้องแตก ต้องแตกอะ ต้องแตก ยัง260ครับ ไหลลงมาไหลลงมาโอเคไหลลงมาช่วย300บวกเป็นใกล้ละใกล้ใกล้2,000ละ โลเอาโบนัสหนีเอาโบนัสหนี ไม่เอาโบนัสแล้วตอนนี้โอเคครับ ไปบวกอีก40องุ่นเอ้ย บวกอีก100เอ้ย ไหบวกอีก40ดาบต้องดาบแล้วแหละ อู้ยอีกนิดเดียวเข้า free spin อยู่ จะ2,000แล้วเว้ยจะ2,000แล้วเว้ย2,000แล้วเว้ย มา องุ่นกับไหบวก60โลโอเค โลองุ่นบวกอีก160สวยครับสวยสวยสวย บวก420แล้ว โอเคครับไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ไปบวก20โอเคครับบวกอีก20ครับ spin สุดท้าย spin สุดท้าย แตก460นะครับ โอเคครับ quest วันนี้ก็ผ่านแล้วนะครับผมนะทุน200สู่ 2,000 นะครับผมนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับส่วนอีก 1,800 เดี๋ยวเสียค่าเด็กเอ็นกับค่าเหล้าครับ ไงก็ฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับ ไงก็ฝากกดติดตามช่องแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากราบสวัสดีครับผม